คนมีรายได้น้อยอาจจะกังวลเรื่องรายได้ แต่ในทางกลับกันคนที่มีรายได้มากจะกังวลเรื่องภาษีอย่างยิ่ง โดยเฉพาะคนในวัย New Gen ที่มีแนวคิดเรื่องการทำประกันเพื่อตัวเองและครอบครัว ประกันฮีโร่10/3จาก Rabbit Life ประกันเพื่อลดหย่อนภาษี จ่ายเบี้ยสั้นแค่ 3 ปี แต่ได้รับความคุ้มครองมากถึง 10 ปี รับเงินคืน 20%ของจำนวนเงินเอาประกันภัยทุกปี แถมลดหย่อนภาษีได้สูงสุด 100,000 บาท อ๋อ อย่าคิดว่าแพง เบี้ยเริ่มต้นแค่ 30,000 บาทเท่านั้น เป็นอีกทางเลือกให้ผู้บริโภคได้ยกระดับการใช้ชีวิตแบบก้าวกระโดด พร้อมสร้างความมั่นคงทางการเงินไปด้วย ยอดเยี่ยม เพราะคนรุ่นใหม่ตอนนี้ที่กำลังตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพ ชีวิตและอนาคตทางการเงิน ผมคิดว่าคนที่ต้องการวางแผนการเงิน ไม่ควรมองข้ามผลิตภัณฑ์นี้ทำไมนะหรือ ผมจะคำนวณให้ดูง่ายๆครับ สมมติคุณจ่ายเบี้ยประกันปีละ 30,000 บาท 3 ปี เท่ากับมีเงินออม 90,000 บาท ทุกๆ ปีคุณจะได้เงินคืน 20%ของจำนวนเงินเอาประกันภัย เท่ากับจะได้เงินคืนปีละ 6,000 บาท รวม 9 ปีก็จะได้ 54,000 บาท และปีที่ 10 จะได้เงินคืน 165%เท่ากับจะได้อีก 49,500 บาท พอครบ 10 ปี เท่ากับจะได้เงินคืน 13,500 บาท จากเงินต้น 90,000 บาท ได้ส่วนต่างมากถึง 13,500 บาทภายใน 10 ปี และคุณอาจจะเกิดความสงสัย คุณควรซื้อประกันฮีโร่10/3จาก Rabbit Life ไหม ผมจะให้ข้อคิดตัดสินใจครับ ถ้าคุณต้องการการลงทุนที่ชำระเบี้ยประกันสั้นๆแค่ 3 ปี สร้างผลตอบแทนได้เร็ว และให้ความคุ้มครองยาวไปถึง 10 ปี สูงสุด 303%ของจำนวนเงินเอาประกันภัย และยังต้องการลดหย่อนภาษีได้สูงสุด 100,000 บาท ถือว่าผลิตภัณฑ์นี้ก็น่าสนใจมากๆสำหรับคุณเช่นเดียวกันครับ ลองศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.rabbitlife.co.th นะครับ